ถ้านายยืนกรานที่จะฆ่าเจ้าชายเย็นชา เราต้องแยกกัน
ดีละ แผนของคุณเป็นยังไง
ปินเว่ย นายคือผู้สืบทอดของป้อมปราการนอตการ์ดใช่ไหม
ใช่
หุบเขาทางเหนือมีกลไกป้องกัน มันอาจสามารถซื้อเวลาให้ผู้อยู่อาศัยอพยพได้
คุณหมายถึงกำแพงยักษ์โบราณหรอ
การต้านทานการรุกรานของกำแพงยักษ์ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่มันยังไม่พอที่จะหยุดกองทัพผีดิบของมหาพีระมิดแห่งกีซ่า ถูกไหม
คุณอยากให้ผู้สืบทอดรวมกำแพงยักษ์ทั่วทั้งหุบเขาทางเหนือ และเชื่อมต่อมันเพื่อก่อรูปกำแพงภูเขาขึ้นมาหรอ ต่อให้กองทัพผีดิบของมหาพีระมิดแห่งกีซ่าออกมา พวกมันก็ไม่สามารถย่างเท้าเข้ามาในแผ่นดินของเรา
ถูกต้อง
แต่ไม่ได้มีผู้สืบทอดอย่างนายพลปินเว่ยเหลืออยู่หลายคน เราจะเปิดใช้งานแนวป้องกันทั้งหมดได้ยังไง
ฉันมีความคิด แต่จำเป็นต้องให้นายช่วย คุณพูดมาได้เลย ผมยินดีเสี่ยงชีวิตเพื่อรับรองความปลอดภัยของหุบเขาทางเหนือ
ตกลง ในเมื่อโม่ฟานเสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อเรื่องนี้ นายจะรวมฉันไปด้วยก็ได้
เราต้องลองดู เราจำเป็นต้องรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของมหาพีระมิดแห่งกีซ่า โมฟาน นายแทรกซึมเข้าไปในวาติกันสีดำต่อไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่ม แล้วคนอื่นมากับผม ไปเปิดใช้งานแนวป้องกันเพื่อทำให้กองทัพผีดิบล่าช้า
ตกลง ฐานของวาติกันสีดำ
นายไปไหนมา
ฉันไปหาข้าวกิน ฉันเตรียมบางอย่างไว้ให้เธอด้วย
พวกนี้คืออวัยวะของมนุษย์นี่
นายมักทำให้เธอประหลาดใจเสมอ
ฉันก็แค่เบื่อเกินไป ฉันอยู่แถวๆนี้ แต่ไม่มีใครสนุกกับสิ่งที่ฉันทำ
นกกระจอกขายาวหลงใหลพวกมันเหมือนกับนาย ยกโทษให้กับฉันที่ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับนาย
นกกระจอกขายาว บางทีฉันอาจสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้ถ้าฉันมีโอกาส ทำไมนายถึงตามหาฉันล่ะ
ภารกิจของเราที่นี่ลุล่วงแล้ว และอูนาสขอให้เราจัดกลุ่มใหม่สำหรับพิธี ในเมื่อคนของนายทุกคนตายไปแล้ว นายไม่สามารถเข้าร่วมพิธีตามลำพังได้
แล้วไง ถึงแม้ว่าฉันจะล้มเหลว ฉันยังคงมอบทุกอย่างที่ฉันมีให้กับคริสตจักร
ฉันบอกยูนาสเกี่ยวกับนาย นายสามารถเข้าร่วมกับเราได้ แต่นายต้องเป็นลูกน้องของฉัน เหมือนกับค้างคาวสีน้ำเงิน
เป็นลูกน้องนายหรอ นี่นายล้อฉันเล่นหรือไง เราทั้งคู่คือผู้ช่วยบาทหลวงสีน้ำเงิน ทำไมฉันต้องอยู่ภายใต้นายด้วย
งั้นฉันก็พานายเข้าร่วมพิธีไม่ได้ เจ้าชายเย็นชาเป็นคนตั้งกฎ เพื่อทำให้มั่นใจว่าในหมู่พวกเราจะไม่มีเจตนาแอบแฝง พวกคนที่มีส่วนร่วมในพิธีต้องภักดีต่อเจ้าชายเย็นชา
ฉันสามารถสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อเจ้าชายเย็นชาได้ แต่นาย ฉันเสียใจ แต่ฉันมีความทะเยอทะยานมากกว่านั้น
ถ้านายเปลี่ยนใจก็มาหาฉัน
ไว้เจอกันนะ
นายจะไปแล้วหรอ
ใช่ ปีศาจสีม่วงขอให้ฉันเป็นลูกน้องเขา แต่ฉันไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้น ตอนนี้ฉันก็เป็นแค่คนนอก ฉันอยากจากไปทันที แต่ฉันตระหนักได้ว่าฉันยังไม่ได้บอกลาเธอ เพราะฉะนั้นฉันเลยอยู่ที่นี่
ความพยายามของนายตลอดทั้งปีคงสูญเปล่า ถ้านายจากไปตอนนี้ มันเป็นโอกาสที่นายจะได้แสดงฝีมือต่อหน้าเจ้าชายเย็นชา มันน่าเสียดาย ถ้านายพลาดมันไป
ฉันทำอะไรได้ ถ้าฉันตกลงที่จะเป็นลูกน้องเขา ฉันต้องเซ็นสัญญาวิญญาณ ฉันไม่อยากรับคำสั่งจากเขาไปชั่วชีวิต
ระดับของนายเทียบเท่ากับเขา สัญญาวิญญาณนี่ อย่างมากก็ทำให้นายอยู่ในอำนาจของเขา แค่ทำตามคำสั่งของเขา แล้วนายจะไม่เป็นไร
แล้วถ้าฉันปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งล่ะ
นั่นจะสร้างความเสียหายให้กับวิญญาณของนายโดยทันที
สมมติเขาอยากให้ฉันตายล่ะ
เป็นไปไม่ได้ ในกรณีนั้น เขาจะสูญเสียวิญญาณส่วนใหญ่ของเขาไป ประโยชน์ที่แท้จริงของสัญญานี่ ขึ้นอยู่กับระดับการบ่มเพาะและพลังวิญญาณของนาย ถ้าเขาแกร่งกว่านาย ความเสียหายที่นายได้รับจะรุนแรงยิ่งขึ้น ถ้านายแกร่งกว่าเขา ความเสียหายที่กระทบต่อวิญญาณจะเหมือนกับความเสียหายที่เขาได้รับ
ฉันเข้าร่วมพิธีไม่ได้ ถ้าฉันไม่เซ็นสัญญาใช่ไหม
ใช่
ฉันแค่ไม่อยากทำตามคำสั่งของเขา มันคงใช้เวลาไม่กี่ปีที่จะก้าวข้ามเขา
ฉันเข้าใจ ว่านายเป็นคนที่ต้องการอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่ถ้านายไม่สามารถเข้าร่วมพิธี มันจะลำบากสำหรับนายที่จะได้รับความไว้วางใจจากเจ้าชายเย็นชา ฉันหวังว่านายจะตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ